เกิดอะไรขึ้น นักร้องหนุ่มร่ำไห้เล่าเรื่องสะเทือนใจถึงคนที่รักมากสุดในชีวิต ทำเอาหลายคนต่างเป็นห่วงอย่างมาก เมื่อได้เห็นคลิปของนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่าง สงกรานต์รังสรรค์ที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปตัวเองลง TikTok ซึ่งเขาได้บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองกับคุณพ่อที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่ปล่อยเพลงยังเหมือนเดิมอยู่ไหม ซึ่งในคลิปดังกล่าวสงกรานต์ก็ได้เล่าถึงชีวิตตัวเองกับพ่อทั้งน้ำตา โดยบอกว่าเพลงยังเหมือนเดิมอยู่ไหมเพลงนี้เขาแต่งให้กับพ่อนั่นเอง ผมไม่ค่อยสนิทกับพ่อเท่าไรไม่มีกิจกรรมทำร่วมกันกับพ่อมองกับคนอื่นเขาเล่นกับคุณพ่อกัน ประถมพ่อแยกทางกับคุณแม่จนวันหนึ่งพ่อกลับมาติดต่อผมเป็นการเจอกันในรอบหลายปีตอนนั้นยังไม่ได้เป็นศิลปินพ่อสอนทำวิธีทำขนมวันที่เราเจอเขาในนั้นรู้สึกเขาทำหน้าพ่อได้ดีที่สุด ติดต่อกันเรื่อยๆมาโทรหากันเรื่อยๆมีคอนเสิร์ตที่เชียงรายจะแวะไปหามีช่วงที่ทำเพลงหนึ่งโทรหาจะไปเล่นที่เชียงรายนัดจะเจอกันบังเอิญว่าไม่ถึงวันนั้นรู้ข่าวโดยภรรยาใหม่ของพ่อว่าพ่อเสียแล้ว ช็อกทำไมไม่มีสัญญาณเลยไหนเราจะเจอกันไงไปส่งเขากลับมาก็รู้สึกว่าคงเกิดขึ้นจริงๆแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่ายังเหมือนเดิมอยู่ไหมอยู่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างพ่อยังเป็นคนเดิมของผมหรือเปล่าและเพลงนี้แต่งให้พ่อ